พาชมบูธ Mitsubishi ที่งาน
Big Motor Sale สองพันยี่สิบสี่
สำหรับงาน Big Motor Sale นี้นะคะ มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ค่ะ
ที่นี่เลยครับไบเทคบางนา
เดี๋ยวมาชมกันค่ะว่าในงานมีรถอะไรโชว์บ้างค่ะ
แล้วก็มาดูกันนะครับว่าในงาน Big Motor Sale ครั้งนี้นะครับบูธ Mitsubishi มีโปรโมชั่นเด็ดๆอะไรกันบ้างครับ
เลยค่ะ สำหรับคันแรกค่ะกับ Xpander เอช อี วี และ Xpander Cross เอช อี วี มาดูกันว่ารถรุ่นนี้มีอะไรดีบ้างค่ะ สวัสดีค่ะคุณเจิน
สวัสดีค่ะ
อยากรู้ว่ารถรุ่นนี้มีอะไรดีบ้างคะ
ได้เลยค่ะสำหรับ Xpander เอช อี วี ของเราทั้ง สอง รุ่นนะคะ ทั้งตัว Cross แล้วก็ตัว เอช อี วี เนี่ยจะมีคอนเซปต์ที่เขาเรียกว่า e-motion ค่ะ
อ่า
ที่จะมี Full Hybrid ค่ะ มีเซเว่น
ค่ะ
Drive Mode ค่ะ
โอ
แล้วก็
้
เอ วาย ซี ค่ะ ที่จะให้สมรรถนะการขับขี่เหมือนรถไฟฟ้านุ่มสบายนะคะ ด้วยความประหยัดในระบบ Full Hybrid แล้วก็มี เจ็ด เซเว่น Drive Mode สามารถไปได้ทุกสภาพถนนค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือเขามี
อืม
เอ วาย ซี ซึ่งเป็นระบบที่จะช่วยในการเสริมนะความปลอดภัยในการขับเคลื่อนให้มากขึ้นอ่ะนี่ไฮไลท์เลยแม้ว่าจะเป็นรถขับสองก็ตามค่ะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
แต่ว่าเราทำสมรรถนะการขับขี่ได้มากกว่านั้น ให้ลูกค้าได้รู้สึกมั่นใจปลอดภัยแล้วก็ประหยัดค่ะ
อืม และสำหรับในงานนี้นะคะ มีโปรโมชั่นสุดพิเศษมากๆเลยค่ะ กับโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หกสิบ งวดเลย และพิเศษยิ่งกว่านั้นค่ะ มีโปรแกรม Extra Care ให้อีกด้วยค่ะ
สำหรับพี่ใหญ่ของเรานะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ตัวนี้มากับขุมกำลังใหม่เป็นเครื่องยนต์ Hyper Power เอ็กซ์ ทู สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตัวนี้ก็มีแคมเปญในงานก็คือสามารถรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลย หกสิบ เดือนนะครับ แล้วก็รับส่วนลดสูงสุดนะครับ เท่าไหร่ไม่บอกนะครับ มาเจอกันที่งานได้ครับ สำหรับแคมเปญในงานนะครับของรถกระบะไททันทุกรุ่น สามารถดาวเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบ งวดนะครับ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และโปรแกรม Service Package นะครับ ฟรีค่าดูแลรักษานะครับ แล้วก็ฟรีของเหลวถึง ห้า ปีครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ อยู่ใน location ใกล้ๆแถวบางนา
บางนา
ชลบุรีอะไรเงี้ยเนาะสามารถมาที่งานได้นะครับ อย่างที่บอกก็คือไบเทคบางนา ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่หนึ่ง
กันยายนเออ
อ่า แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่มีบัตร
ค่ะ
เรามีบัตรฟรีให้อ่าสามารถมารับบัตรฟรีได้ที่หน้างานเลยนะครับติดต่อกอล์ฟได้นะครับเบอร์ศูนย์
โอ้ ให้ฟรีเลย
เก้า สาม สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ เก้า เก้าครับ
หรือว่าติดต่อจอยได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ห้า สาม นะคะถ้าเกิดท่านไหนไม่สะดวกมาเนาะไม่สะดวกมาอยู่ไกลอะไรอย่างนี้นะคะ
จ้ะ อืม
พบกับ Mitsubishi Able ได้นะคะ ทั้ง หก สาขาเลย
จ้ะแล้วก็เราสามารถอ่าลูกค้าสามารถรับเป็นแคมเปญในงานได้เนาะแล้วก็
อ๋อออนไลน์ก็ได้ใช่ไหม
ออนไลน์ก็ได้นะครับแล้วก็
ได้หมดเลย
ทดลองขับที่โชว์รูมได้ด้วย
อ๋อ
นะครับแล้วก็รับแคมเปญในงานได้เหมือนกัน
โอเค ถือว่าคุ้มนะคะในงานนี้เนาะ อย่าลืมนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้นะคะ